หน่วยลาดตระเวนรถ สวัสดีเบบี้แฟรงค์ นายไม่เห็นพวกเราใช่ไหม แล้วนายล่ะเบบี้เฮกเตอร์กำลังทำอะไรกันอยู่ กำลังเล่นไล่จับลูกกวาดของแครี่เหรอ ดูน่าสนุกนะ สวัสดีแครี่ เราลองอีกทีได้ไหม โอเคนะทุกคน เตรียมตัว นายเป็นอะไรไหม นายคิดว่านายสำลักลูกกวาดเหรอ นายต้องการเรียกหน่วยลาดตระเวนรถใช่ไหม โอเคเบบี้เฮกเตอร์เร็วเข้า เรามีเหตุฉุกเฉินทุกคน ลูกกวาดของเบบี้แฟรงค์ลงไปติดคอ ช่วยเขาหน่อยได้ไหม รีบหน่อยทุกคน โรงพยาบาลเหรอ เรามาทำอะไรที่นี่เหรอแมท
Ma vine ma ba pa ne ba ba.
นายมาขอให้แอมเบอร์เจ้ารถพยาบาลช่วยงั้นเหรอ
Vene ba ba ba. Pe pe te ba ba.
หน่วยลาดตระเวนรถมาแล้ว
Huh? Oh.
และเขาพาแอมเบอร์มาด้วย
Huh?
มีไอเดียอะไรบ้างไหม ลองดื่มน้ำดูดีไหม แฟรงค์แล้วใช้ท่อฉีดน้ำของนายได้ไหม ดีขึ้นมาไหม โอ้ไม่ ทุกคน นายมีไอเดียอื่นๆอีกไหม
Uh-uh.
อ้าปากสิเบบี้แฟรงค์ เฮกเตอร์ เราต้องการความช่วยเหลือ ไม่ต้องห่วงนะเบบี้แฟรงค์เฮกเตอร์รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ หนึ่ง สอง สาม ดีขึ้นแล้ว ทำได้ดีมากทุกคน แล้วลูกกวาดนั้นหายไปไหน ตลกอะไรเหรอ โอ้ มันอยู่ตรงนั้น
Ha. Ba, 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 ba.
แอมเบอร์พูดถูกนะเบบี้แฟรงค์นายไม่ควรเล่นตอนที่กำลังกินอาหาร มันอันตรายมากนะ ไม่เป็นไรเบบี้แฟรงค์ถ้าเธอไม่ทำมันอีก พวกเธอก็เหมือนกันนะเด็กๆ ทำได้ดีมากหน่วยลาดตระเวนรถและเธอด้วยนะแอมเบอร์แล้วเจอกันคราวหน้า หน่วยลาดตระเวนรถ สวัสดีเจอรี่ กำลังงีบก่อนเริ่มการแข่งขันเหรอ เอาละถึงเวลาต้องไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นเจอรี่ โอ้แย่แล้วเจอรี่ มีใครมาขโมยล้อของนายไป สวัสดีชาลอต ดีนะที่นายตื่น ดูเหมือนเจอรี่จะมีปัญหาก่อนเริ่มการแข่งขัน โอเคทุกคนใจเย็นๆ ชาลอต นายต้องไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งเหตุกับแมท แฟรงค์และเฮกเตอร์ เจอรี่ นายรออยู่นี่จนกว่าเรากลับมาพร้อมกับหน่วยลาดตระเวนรถนะ แมท แฟรงค์ เฮกเตอร์ มีเรื่องด่วน ล้อของเจอรี่ถูกขโมยไป เขาวิ่งไม่ได้เลย แล้ววันนี้เจอรี่ต้องลงแข่ง เราต้องตามหาล้อของเขากลับมา ช่วยเราหน่อยสิ ไปกันเลยเพื่อน เจอรี่ คนอื่นๆกำลังตามมา ไม่ต้องห่วง หน่วยลาดตระเวนรถจะช่วยนายเอง ทุกคน เฮกเตอร์บอกว่าเขาจะลากเจอรี่ไปที่อู่ซ่อมรถของทอม ในระหว่างที่นายตามหาล้อ เพื่อที่ทอมจะได้ใส่ล้อกลับคืนได้ทันทีที่นายหาล้อเจอ พร้อมลุยไหมทุกคน งั้นไปเลยเฮกเตอร์ ไม่ต้องห่วงนะเจอรี่ แมทและแฟรงค์ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว เขาจะหาล้อของนายกลับมาได้ในไม่ช้า อะไรเหรอแมท อะไรเหรอแฟรงค์ เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนรถคันนี้จะมีล้อเพียบเลย ขโมยหลบอยู่ด้านหลังพุ่มไม้ใช่ไหมแมท นายจะทำไง โอ้ เข้าใจละ ดูเหมือนพุ่มไม้นี้ต้องการการรดน้ำใช่ไหม ทำไมเราไม่รดน้ำมันล่ะแฟรงค์ หยุดนะไทเลอร์ ไม่มีทางหนีแล้ว แมทและแฟรงค์จับนายเอาไว้ได้ ส่งล้อมาให้เราไทเลอร์ เจอรี่ต้องการมันนะ เฮกเตอร์มานี่แล้ว มาช่วยเอาล้อกลับให้เจอรี่ได้ทันเวลาพอดี ใช่แล้วแมท ระหว่างที่เฮกเตอร์และแฟรงค์เอาล้อกลับไปให้เจอรี่ นายก็เอาไทเลอร์ไปที่สถานีตำรวจ ลาก่อนนะเพื่อนๆ และตอนนี้เฮกเตอร์ นายเอาล้อไปให้เจอรี่ได้แล้ว นี่ล้อของนาย เจอรี่ และขอให้นายโชคดีในการแข่งขันนะเจอรี่ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะทอม ขอบคุณมากแฟรงค์และเฮกเตอร์ ฝากขอบคุณแมทด้วยนะ ลาก่อนนะเพื่อนๆ หน่วยลาดตระเวนรถ สวัสดีทุกคน เกิดอะไรขึ้นที่นี่ โอ้แย่จัง เธอคิดว่าไทเลอร์พ่นสีสเปรย์ที่สถานีตำรวจเหรอ เอาละไทเลอร์ ถ้าหากว่าเธอไม่ได้ทำ งั้นเราควรจะตรวจสอบดูนะ
Oh.
Huh?
เป็นความคิดที่ดี เธอควรไปที่หน่วยลาดตระเวนรถเพื่อค้นหาความจริง
Mm-hmm. Uh-uh.
รอก่อนนะทุกคน
Mm-hmm.
เฮ้ยทุกคน
Uh.
แมทกำลังตรวจสอบกราฟฟิตี้บนสถานีตำรวจ
Oh.
เธอช่วยหน่อยได้ไหม โอเค
Uh-huh. Mm-hmm.
ไปกันเถอะ เราเกือบจะถึงแล้ว ไม่ต้องกังวลนะทุกคน หน่วยลาดตระเวนรถกำลังตรวจสอบ
Huh?
เธอคิดว่าไงแมท
Huh? Uh-uh-uh.
อืม ร่องรอยพวกนี้จะต้องเป็นของรถที่มาสเปรย์บนผนังแน่ๆ
Oh. Hopping hoppa.
โอ้ใช่แล้วแมท
Mm-hmm.
รอยพวกนี้ไม่ใช่รอยล้อของไทเลอร์
Uh-uh. Uh-uh.
อะไรเหรอ
Ma ho pe pa.
เป็นความคิดที่ดีเฮกเตอร์
Huh? Uh-huh.
เธอลองค้นหาทั่วเมืองเลยได้ไหมอืม ฉันไม่เห็นใครมาสเปรย์สีเลย เธอล่ะ โถเอ้ย มันคือเบบี้ทอม หน่วยลาดตระเวนรถ
Huh?
เธอจะต้องหยุดเขา
Mm-hmm.
เร็วๆ เบบี้ทอม ทำไมเธอทำลายกำแพงแบบนี้ โธ่เด็กน้อย มันก็ดีหรอกนะ ที่เธออยากทำให้คาร์ซิตี้ดูสวยน่ะ แต่ไม่ใช่การใช้สีสเปรย์แบบนี้ ไม่ต้องห่วง แฟรงค์สามารถล้างมันได้ด้วยท่อฉีดน้ำของเขา ดีขึ้นแล้ว ขอบคุณนะแฟรงค์ ทุกคนขอโทษที่ไม่ยอมเชื่อเธอนะ ไทเลอร์ โอ้ว้าว ซูซี่อบขนมมาให้เธอ เธอคิดว่าไงล่ะ ทำได้ดีมากหน่วยลาดตระเวนรถ เธอไขปริศนาได้ ลาก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่
คาร์ซิตี้มีความสงบสุขอีกครั้งด้วยการลาดตระเวนของแมตต์และแฟรงค์ ดูเหมือนว่าไม่มีใครกล้าก่อปัญหาเมื่อสองคนนี้อยู่เลย ท่าทางแมตต์จะสงสัยอะไรบางอย่าง เดี๋ยวนะ นั่นไม่ใช่อาชญากรที่ไหน นั่นทอมเจ้ารถลาก ว่าแต่ว่าเขาไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ โธ่ไม่นะ มีคนขโมยล้อรถใหม่จำนวนมากไปจากอู่ซ่อมรถของทอม ไม่ต้องห่วงนะทอม สองคนนี้จะตามจับตัวเจ้าหัวขโมย และเอาล้อมาคืนเธอให้ได้ เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ ดูคล้ายๆกองล้อรถเลย อ้าวแต่ไม่ใช่ เป็นแค่กล่อง เอ๊ะ นั่นแฟรงค์เห็นอะไรน่ะ รอยยางรถ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนที่ทิ้งรอยนี้ไว้จะต้องขับรถเร็วมาก เหมือนพวกหัวขโมย รถบรรทุกคันนั้นเต็มไปด้วยยางใหม่ๆ จะต้องเป็นขโมยแน่ๆเลย การตามล่าเริ่มขึ้นแล้ว เร็วเข้า เขากำลังหนีไปได้นะ เธอกำลังปิดทางเขาแล้วแมท เร็วเข้า อ้าว ทำไมแมทยังยิ้มอยู่ได้ล่ะเนี่ย อ๋อ แฟรงค์อยู่นั่นนั่นเอง เขาต้องคาดเดาได้ว่าเจ้าหัวขโมยจะหนีไปทางนั้น เอาล่ะ ซอนนี่จิม เธอถูกจับแล้ว และที่เดียวที่เธอจะไปตอนนี้ก็คือโรงพัก โอ้โห เป็นการตามล่าที่เหลือเกินจริงๆ พวกเธอฉลาดมากเลยนะที่เดาได้ว่าคนร้ายจะหนีไปทางนั้น เราก็ไปปิดถนนได้ทันที ทอมจะต้องดีใจมากแน่ๆ พูดถึงทอมเขาอยู่นี่ไง ไม่เป็นไรแล้วนะทอม เขาไปไหนไม่ได้แล้ว แมทกับแฟรงค์นำยางกลับมาคืนให้เธอด้วย ทีนี้เธอก็สามารถช่วยซ่อมรถอื่นๆในคาร์ซิตี้ได้เหมือนเดิมแล้ว เยี่ยมมากทุกคน